เกม The Last of Us เป็นเกมที่ผมรอที่จะเล่นมานานมากเลยนะครับ ตัวเกมต้นฉบับเขาลงในเครื่อง PS3 นะครับ แล้วก็ remaster ลง PS4 ผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเงินพันเงินหมื่น มันก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากนะครับ ก็เลยได้อาศัยดูคนอื่นเขาเล่นใน YouTube จนท้ายปีก่อนนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ซื้อเกม The Last of Us Part 1 มาเล่นนะครับ ในช่วงลดราคาท้ายปี ถ้าเกิดเราดูคะแนนรีวิว เราจะเห็นว่าเกมในเวอร์ชั่น PC ได้คะแนนน้อยมากเลยนะครับ เพราะเกมในช่วงแรก port มาห่วยมาก เกมแทบเล่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ช่วงท้ายปีที่ผมซื้อมาเล่น เกมมันเล่นได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือไม่เจอบั๊กเลย เพื่อนๆที่คิดจะซื้อมาเล่นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องบั๊กนะครับ เกมมันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ คือมันเป็นเกมซอมบี้ไม่กี่เกมที่ผมเล่นได้นะครับ หมายความว่ามันไม่น่ากลัวจนเกินไปครับ ถ้าอย่าง Resident Evil มันต้องไปผจญภัยคนเดียวในที่มืดๆผมไม่กล้าเล่นนะครับ แต่ The Last of Us มันมีเหมือนเรามีเพื่อนผจญภัยไปด้วยครับ มันก็เลยไม่น่ากลัวมาก เนื้อเรื่องในเกมคือจุดแข็งของเกมนี้เลยนะครับ ฉากที่ผมเห็นใน YouTube มานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ พอผมได้มาสัมผัสด้วยตนเอง ฉากที่มันประทับใจผมก็ยังรู้สึกประทับใจนะครับ ฉากที่มันน่าเศร้า ผมก็ยังรู้สึกเศร้าไปกับเกมนะครับ ทั้งๆที่ผมเห็นฉากพวกนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับ ส่วน gameplay ไม่ต้องพูดถึงครับ gameplay มันเป็น gameplay ที่เน้น stealth นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมเน้น stealth ผมว่าเพื่อนๆต้องชอบเกมนี้แน่นอนเลย ส่วนใครที่ชอบสายบู๊แอคชั่นไปเลย เกมมันไม่ค่อยเหมาะครับ เพราะว่าเกมมันจะบีบให้เรา stealth ส่วนข้อเสียผมมองไม่เห็นเลยนะครับสำหรับเกมนี้ มีแต่สิ่งที่น่าเสียดาย หมายความว่ามันเป็นความผิดของผมเองครับ มันไม่ใช่ความผิดของเกม อย่างแรกคือคอมผมมันสเปคต่ำนะครับ มันพอเล่นได้เฉยๆครับ แต่มันไม่เพียงพอที่จะทำให้ผมได้ทำคอนเทนต์กับเกมที่ผมชอบได้เลยนะครับ เพราะว่าแรมการ์ดจอไม่พอ แต่ถึงแม้ว่าคอมผมจะสเปคต่ำต้องเล่นเกมในระดับที่กราฟิกต่ำสุดนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าภาพมันสวยกว่าเกมเวอร์ชัน remaster ที่ลงใน PS4 นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเกม The Last of Us ผมแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะซื้อในราคาเต็มหรือในราคาลด สุดท้ายผมขออวดหน่อยนะครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ผมรักมาก แล้วก็ผมเล่นทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ แล้วมันก็เป็นเกมแรกที่ผมสามารถเก็บ Achievement ได้ครบนะครับ